พี่เปาครับ Ray Tracing คืออะไร Ray Tracing เป็นส่วนหนึ่งใน DirectX 12 แต่ว่าจะถูกพัฒนาขึ้นผ่าน DirectX 12 นั่นเอง ซึ่งคุณสมบัติของ Ray Tracing คืออะไร คือ Ambient Occlusion กับเรื่องของ Reflection เนี่ยช่วยให้ภาพมันมีแสง มีเงา มีอะไรขึ้น ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย GTX สามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ แต่ต้องใช้พลังงานในส่วนของ CUDA Core เป็นหลัก ถ้านึกไม่ออกก็คือสมัย 1080 Ti หรือว่า 1070 นั่นแหละ เขาจะมีแค่ CUDA Core อย่างเดียว แต่ถ้าเป็น RTX มันจะมีเพิ่มมาอีก2 core จะมี CUDA Core มี Tensor Core มี RT Core NVIDIA เนี่ยเป็นเจ้าแรกที่ทำ Ray Tracing Core ออกมาเพื่อประมวลผลเรื่องของ Ray Tracing โดยเฉพาะในระดับฮาร์ดแวร์ CUDA Core ก็ประมวลผลไป RT Core ก็จะประมวลผลในส่วนของ Ray Tracing ไป NVIDIA RTX เป็นบริษัทการ์ดจออันแรกแหละที่มีหน่วยประมวลผล Ray Tracing เป็นของตัวเองก็คือ RT Core คือ Ray Tracing มันจะมาพร้อมกับ DLSS หรือว่า Frame Gen การเปิด Ray Tracing สุดท้ายแล้วเฟรม drop อยู่ดี เมื่อก่อนทำไม GTX ถึงเปิด Ray แล้วเฟรมตกเยอะก็คือมันไม่มีหน่วยประมวลผล Ray Tracing แต่แรกก็คือมีแต่ CUDA Core อันดับแรก อันที่ 2ทำไม RTX ถึงเปิดได้ดีก็เพราะว่ามันมีหน่วยประมวลผลเฉพาะทาง แล้วก็จะมี DLSS มาเพิ่มเฟรมตัวนี้อีกทำให้ 1 คือเฟรมมัน drop ไม่เยอะเพราะว่ามี RT Core 2 มันก็เพิ่มเฟรมได้โดยใช้ DLSS ก็คือ RTX ตัวแรกคือ Ray Tracing ตัวแรกเนี่ยก็คือวางขายช่วงประมาณ 2018 หรือประมาณ 7 ปีที่แล้ว เกมแรกที่เราคุ้นคืออะไร Battlefield V ตอนนั้นว้าวกันมากนั่นเองนะนั่นคือความหมายของคำว่า Ray Tracing นั่นเองครับ